โอ้แม่เจ้ามาร้านดอกไม้ค่ะ โอ้ยดอกไม้ ไปมาแล้วร้านหนึ่งเด้ออันนี้ร้านที่สอง ร้านที่แล้วหมดไปพันสอง ร้านนี้ ตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้วแต่ดอกไม้สวยมาก ป๊อด สวยจริงๆค่ะ แต่ละแต่ละดอกแต่ละสีดอกไม้แบบบ้านเราก็มีนะดอกแอร์พกากรอง วาชืด นี่ดอกพกากองก็มี แล้วก็ดอกลักเล่ดอกลักเล่ที่ยังไม่บาน อันนี้ที่บานแล้วดอกสีถูกใจถูกใจสีม่วงม่วงบานเย็น โอ้ย คือมีแต่แนวอยากได้แต่แบบนี้ ข้างบนก็มีเด้ข้างบนก็มีนี่เป็นดอกที่มันเป็นจุดๆด่างๆเดี๋ยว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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ด่างๆนี่สวย ด่างๆจุดๆเหมือนดาวกระจายโอ้ย้อนแสง นี่สวยเนาะ ไม่ได้เอาไม้ถือไม่ได้เอาด้ามจับกล้องมาอีกแล้ว มันก็จะขย่มไปตามแรงเดินของเรา อยู่ข้างบนนี้มีแต่สวยๆดอกเอ่อลักเล่สวยมากจ้ะ ปลูกแบบนี้ก็ได้ ไม่มารดน้ำให้มั่งเลยเหี่ยวใกล้ตายแล้วนี่ เดินไปข้างในนั่นจ้าโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย เยอะมาก เดี๋ยวต้องไปบอกเพื่อนสาวก่อนเขาชอบดอกไม้เขาชอบเขาชอบซื้อดอกไม้ เราก็ชอบซื้อกันแต่ว่าหาที่ปลูกไม่ได้แล้ว บุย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  บุยบุยบุยข้างนี้ไหม ข้างซ้ายข้างขวา เป็นโรงเรียนเลยจ้ะเป็นโรงเรียนปลูกดอกไม้ นี่เขาปลูกให้สาธิตให้ดูปลูกแบบในถุงอย่างนี้เลยเนี่ยดินที่เราซื้อเป็นถุงมันจะประมาณนี้จ้ะถุงละห้าสิบลิตร เอ่อที่นี่ดินดินต้องซื้อ ดินก็ต้องซื้อขี้วัวก็ซื้อขี้ไก่ก็ซื้อจ้ะมันเป็นถุงประมาณนี้แหละอยู่ที่ราคา เราจะปลูกแบบนี้ก็ได้ได้นี่อันนี้ต้น ซุกินี่ก็จ้ะ เขาเรียกอะไรบวบ บวบซุกินี่อ่านี่ ปลูกอย่างนี้ก็ได้กิน ซื้อถุงมาแล้วปาดปาดเป็นช่องแล้วก็ ปลูกได้เลย สำหรับคนที่ไม่มี ไม่มีกระถางปลูกก็ปลูกแบบนี้ได้เลยจ้ะ โอ้ย ตาลายไหมคะ <laughs> ไม่มีไม่มีค่ะจับกล้อง อ่าสวยมาก นี่ต้นต้นดอกอ่าระฆังญี่ปุ่น โคมไฟญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ สวยนะต้นนี้ถ้าเราเก็บไว้ได้ก็ได้นะ เก็บไว้ปีถัดไปก็ได้ สวย แต่ว่ามันต้องเอาไปไว้ชั้นใต้ดินนะจ๊ะ ต้องเอาไปเก็บที่ชั้นใต้ดิน โอ้โห ต้น มีแต่ดอก ต้นน้อยๆแต่ว่าดอกแบบแน่นมาก แล้วออกดอกมาแบบตลอดทั้งปีจ้ะ สวยจริงๆ ต้นหนึ่งก็สนนราคาที่ หกสิบโคนหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบบาท <laughs> ต้นน้อยๆต้นน้อยๆร้อยแปดสิบบาท แต่ว่ามันก็คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาซื้อ ปีกายนี่ซื้อไปน่าจะเป็นต้นที่ ดอกใหญ่กว่าพวกนี้นะ ดอกใหญ่กว่าพวกข้างบนเนี่ย ข้างบนนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ทำที่ไว้แบบดีมากจ้ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ ใหญ่จริงๆ เอ้ยสะออน สะออนสะออน ยังไม่หมดแค่นี้จะมี ข้างนอกด้วย ข้างนอกนี้จะเป็นต้นผลไม้ เป็นต้นไม้ประดับ เป็นต้นดอกไม้ เป็นต้นไม้ประดับ แล้วก็เป็นต้นผลไม้ นู่นมีโรงเรือนตรงนู้นอีกไงที่หนึ่ง เราเดินไปนู่นดีกว่า เพราะว่า พี่คนไทยที่มาด้วยกันเราอยู่ไปนู่นละเราคาจะถ่าย <laughs> เราคาจะถ่ายวิดีโอ โอ้ยดูก็สร้างโรงเรือนใหม่อีก เอ่อ ต้นดอกไม้ อันนี้เป็นต้นดอกไม้ เป็นต้นพวกพวก พวกแบร์ พวกเอ่อ แบร์ต่างๆจ้ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นแปลงเพาะปลูกเขา <laughs> ตรงนี้เป็นที่ปลูกเขาไหมไง ว่าแม่นมองขายดอก เขาเขา เตะ มันมีอยู่นู่นหมดแล้วบ่เป็นเตะ เอาคุยกันต่อ <laughs> เตะโอเค เออ สวยเนาะ ดอกใหญ่กว่าเหรอ โอเค เราไปดูทางอื่นต่อ มี มีต้นองุ่นด้วย แต่ว่าองุ่นเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนที่จะมาซื้อจะว่ามันอันไหนสำหรับปลูกข้างนอก อันไหนสำหรับปลูกข้างใน ดูลูกเป็นตานี่อยู่เด้ ดูลูกเป็นตาหวานอยู่เด้ อันนี้ก็เป็นต้นพียูน ข้อเสียของเขาคือเขาไม่ค่อยมีลูก เขาไม่ค่อยมีรูปดอกให้ดูสักเท่าไหร่ ถ้าดอกมันโรยไปแล้วเราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นดอกไม้อะไรพันธุ์ไหน นี่ไงพี่หมวย ดอกสีส้มอ่ะ ระหว่างที่คุยกันก็จะมีการตะโกนคุย <laughs> เอ้า เอาละสิ ป้ายบอกเป็นสีแดงแต่ว่าดอกเป็นสี เดเดเฟียนค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพักกล้องก่อน ต่อจ้าต่อมาในนี้อีกใหม่ โอ้นู่นนู่นนู่นเป็นชั้นๆเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อ๋อ <laughs> เดี๋ยวดูแต่ว่ามินกัน You can go เนี่ยเป็นชั้นๆสวยมากเลยพี่หมวย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสีสีม่วงแล้วก็ขอบเขียวๆ สวยเย็ดไปพี่ แล้วก็นี่ นี่นี่ดอกสีนี้สวย สวยไหมสวยไหมดูลายมันช่างเป็นลายออกมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> มันทำลายออกมาได้ยังไงเนี่ยเหมือนของปลอมเลยอะ ดอกไม้ของจริงจ้ะ สีดำๆก็มีเผื่อใครชอบโทน เทาๆเผื่อใครชอบโทนทึบๆแต่ส่วนเราชอบแบบแป๊ดๆจ้ะ ตัวคนอะจืดๆตัวคนอะเป็นคนจืดๆก็เลยชอบดอกไม้สีแปรนๆสวยไหม สีแดงๆอย่างเงี้ยเห็นเด่น สวยเด่นเห็นแต่ไกล อย่างต้นไอ้ มะเขือเทศก็ เราก็ไม่ต้องไปเพาะให้เสียเวลาซื้อต้นนี้ไปเลยปลูกแป๊บเดียวได้กินลูก ก็จะมีดอกดอกอันนี้ก็อยากได้นะ ปลูกกระถางที่ห้อยๆตรงระเบียงบ้านเราอ่ะ คือจะดี คือจะเหมาะ พริกก็มีด้วยจ้ะพริก พริกหยวกจ๋า ไอ้อะไรคะ ต้นฮะ เอา เอาอยู่ มาเอามาสักสองต้น บักฮุงก็มีบักฮุงพันหยังละบัดเนี่ย ปาปายา <laughs> ขอแต่ว่าเป็นต้นมะละกอเขาก็เอามาทำขายแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามะละกอมันกินได้หรือไม่ได้อาจจะเป็นมะละกอพันธุ์ที่แบบว่า เอ่อกินสุกได้อย่างเดียว โอ้อันนี้สีนี้สวยแท้ เอาสบอ ต้นต้นไม่สวยแต่ว่าดอกสวย อืมอันนี้ก็ดอกสวยอุ้ยเนาะมีแต่สวยๆไว้ หมดอีกแล้ว <laughs> จะหมดอีกแล้วจะมีที่ปลูกไหมเถอะ อันไหนก็สวยจ้ะ อืมนู่นน่ะ สีแดงๆเนี่ยสวยมาก โอ้สะออน สะออนสะออนนั่นดอกแดงๆน้อยๆนั่นก็สวย อืม หืมไม่มีที่ปลูก เดี๋ยวไปดูข้างในร้านอีกทีนึง ตรงนี้เป็นข้างใน ข้างในแท้ๆจ้ะ มีต้นส้ม ส้มจี๊ดหรือเปล่า เขาเขาจัดสวยมากจากข้างในเนี่ย ต้นดอกรักเล่ในกระถาง ต้นดอกกล้วยไม้ แต่แต่นี่เป็นประดับด้านในประมาณนั้น จะมีกระทงกระถางโอ้ หอม หอมกลิ่นดอกไม้ ดอกอันนี้ก็ เป็นดอกทนทนแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้เวลาเราปลูก <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยรอด โอ้มีไอติมด้วย มีมีเป็นร้านค้าอยู่ข้างในจ้ะ ก็ค่อนข้างเยอะ มีตุ๊กตาจะไปวางในสวนก็ได้นะคะ อุ้ย เป็นเล็ก นักจ้ะ อันนี้คือด้านในจ้ะ ด้านในและด้าน อุ้ยองุ่น ลืมสังเกต องุ่น ปีนดู มันต้องปลูกข้างในโรงเรือนแบบนี้จ้ะ มันถึงจะงาม อู้พวงอีพ่ออีแม่ โอ้ยสวยมากเลย จะมีโรงเรือนก่อนเราจะปลูก ตรงนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นดอกสีโอรสสีเหลือง เออสวย ดอกหงอนไก่ก็มีเด้อ สวยจ้ะ นี่ อุ้ยสองร้อยกว่าคุณนะ เออสียังไม่ใช่ ถ้าสีใช่สองร้อยกว่าก็ยอมซื้อ เพราะว่ามันมันจะขึ้นมาทุกปีนะ คิดว่านะ สวยมากๆจ้ะ ประมาณนี้เด้อจ้า โอ้ยพอพอจะออกมาจากร้านแล้วถึงรู้ว่าเขาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยกลับไปซื้ออีกไหม อืมทำไมจะมีที่ใส่ในรถตอนนี้ก็เต็มจ้ะ <laughs> ดีนะมากันแค่สองคน ตอนแรกก็จะชวนเพื่อนมาอีกใหม่ แต่ว่าเขาไม่ว่าง เลยมากันแค่สองคนนี่มาแค่สองคนยังไม่มีที่ใส่ค่ะ จะไปวางไหนแล้วทีนี้ วางข้างหน้านู่นละมั้ง ดอกไม้เต็มรถจ้ะ อันข้างในก็มีแล้ว อันแค่นี้จ้ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนหาที่วางก่อน ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า